หน่วยข้าว
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสุธามาศทิพย์อักษรนะคะ หรือเรียกครูปั้นก็ได้ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางโรงเรียนจึงได้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าว เรื่องชนิดของข้าวกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงกันไปแล้วนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ ชนิดของข้าว ข้าวมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ เช่น ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวกล้องด้วยนะคะ ข้าวมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ของข้าวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ชนิดของข้าวกันไปแล้วนั้นนะคะ คุณครูยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมทายชื่ออาหารภาคกลางจากภาพได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอาหารนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือแกงเทโพข้อที่สองนะครับหมดเวลานะครับเฉลยก็คือต้มยำกุ้งข้อที่สามเฉลยข้อที่สามนะครับคำตอบก็คือแกงส้มดอกแคข้อที่สี่หมดเวลานะครับเฉลยก็คือพะแนงหมูข้อที่ห้าเฉลยข้อที่ห้านะครับคำตอบก็คือผัดไทยกุ้งสดข้อที่หกหมดเวลาสำหรับข้อที่หกนะครับคำตอบก็คือมัสมั่นข้อที่เจ็ดนะครับเฉลยข้อที่เจ็ดก็คือผัดกระเพราปลาหมึกข้อที่แปดเฉลยข้อที่แปดนะครับคำตอบก็คือพะโล้ข้อที่เก้าหมดเวลานะครับคำตอบก็คือหลนปูข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบและคำตอบข้อที่สิบก็คือหมูสโลง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้ว สนุกไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าชนิดของข้าวมีอะไรบ้างค่ะ ชนิดของข้าวมีข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสวย ข้าวเหนียว และยังมีข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวกล้องด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆ ไปดูในครัวของเราสิคะว่า ที่บ้านของเรานั้นมีข้าวอะไรกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ